สวัสดีค่ะ มาพบกับกันนะคะรายการ นี่นะคะคุณพาเพื่อนมาด้วยค่ะ ชื่ออะไรคะ
เอมิลค่ะ
วันนี้เราจะมาเล่นฟองสบู่กันนะคะ Bubble Magic หรือว่าฟองสบู่มหัศจรรย์นะคะ แล้วมาแกะกันเลยค่ะ โอ้ โหถุงมันจะใส่ได้ไหมเนี่ย
เขาเด็กกี่ขวบขึ้นไป
สามขวบขึ้น ถุงมือค่ะ
ได้แค่นี้ค่ะ
สุดยอด สุดยอดมากเลยใส่ได้
เพื่อนเพื่อนยังปิดอ่ะเขาไม่ปิด
แล้วก็เทอันนี้ลงไปนะ ลำบาก
โอ้โห
โห
เจาะเลยไหม
สุดยอด มีผู้ช่วยค่ะ ผู้ช่วยกำลังใส่ถุงมืออยู่นะคะ เราจะมาทดลองวิทยาศาสตร์กันนะคะ แล้วก็เทลงไป วันนี้ก่อนละกันหรืออีกนะ นี้ เอาละ เปลือง เราจะมาลองทดสอบการเป่าก่อนนะคะ จุ่มลงไปด้านใหญ่จุ่มลงไปนะคะ แล้วก็ ว้า แตก วาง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 
วางเลยค่ะ
โอ้ เขาให้ใช้ถุงมือนะคะ
มาเลย
แล้วก็โยนเดาะเดาะเหมือนลูกบอลเลยนะคะ เอมิวเมื่อกี้เขา
เออเหมือนรถ
เหมือนรถแม่มิว
รถพระรถเขาแล้วทำไมขับออกไปแล้ว
เลยซอยอะสิคะ
หาไม่เจอ
อ่า โอ้โห เก่งมากโอเค
ดึง
ทำได้ไงเนี่ย
ถึงมือค่ะซุปเปอร์เล็ก
โอ้โห
เรียนวิธีจากคุณครูมิวมาแล้ว คุณครูมิวสอน เอาอีก อุ้ยอันนี้อันใหญ่ อันใหญ่แต่แตกเร็วอ่ะ สำหรับวันนี้นะคะเฟิร์นขอลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกด subscribe กันเยอะๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย